สวัสดีค่ะ ผักบุ้งเปรี้ยวกำแรกของปีนี้ เกิดคนละจุด จุดที่เคยเก็บครั้งแรกของทุกปี ยังเป็นโผล่ขึ้นพ้นดินสั้นๆอยู่เลยค่ะ แต่ตรงจุดนี้ดูสิเนี่ย ยาวกี่คืบ3 คืบ 3 คืบค่ะ3 คืบกว่า มือเลอะดอก เขี้ยวสิงโตแดนเดไลออนค่ะ มันจะมีรสเปรี้ยว อย่าต้มนาน ถ้าต้มนานแล้วมันจะเละค่ะ แต่จะต้องปรุงให้สุกนะคะ พอน้ำเดือดๆสมมติว่าเราจะทำต้มส้ม ใส่ในต้มปลาหรือจะทำแกงส้มก็ตาม น้ำเดือดๆทิ้งผักบุ้งเปรี้ยวที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วลงไปสักประมาณ ครึ่งนาทีหรือนาทีหนึ่งก็พอแล้วค่ะ ไม่งั้นแล้ว ผักจะเละ แค่นาทีเดียวก็ถือว่าสุกแล้ว กินดิบๆไม่ได้นะคะ มันมีพิษ ถ้าอยากจะกินสดๆ คือกินสดเป็นผักเลยมันไม่ได้อะ ในตำราบอกว่ามันมีสารพิษ ค่ะ ก็ถ้าหากอยากจะลองชิมสดๆ ให้เอาไปแช่ในน้ำส้มสายชู แช่ไว้นานหน่อยนะคะ จะไม่มีพิษ บางคนก็ชอบกินใบเยอะๆ มันก็อร่อยนะคะ ใบแต่อย่าใบแก่นะคะ ถ้าใบแก่มันไม่มีรสชาติ เก็บตอนบ่ายแก่ๆ ผักก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ อีกหน่อยจะออกมาเยอะเลย หักดังกุ๊ปุ๊ปุ๊โป๊ะเลยค่ะ เท่ากับลำไผ่เลยนะ ลักษณะมันจะคล้าย ถ้าหาก เนี่ยดูอย่างเงี้ยคล้ายรูบอบ แต่ถ้าหากดูเป็นปล้อง ยิ่งถ้าเป็นหน่อเล็กๆค่ะ มันจะคล้ายหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยค่ะ จะคล้ายหน่อไม้ฝรั่ง แต่ถ้าดูภาพรวมแล้วมันจะเหมือนหน่อไม้ มันจะกลวงนะคะ เนี่ย กลวง เวลาแกงค่ะ จะลอกเปลือกทิ้งก็ได้ หรือว่าไม่ลอกก็ได้ค่ะ แต่ต้มนานไม่ได้ ต้มนานแล้วมันเละ ที่เขาเรียก Japanese Knotweed นี่ก็ไม่รู้ว่า ตั้งชื่อนี้ได้ยังไงนะคะ <laughs> เนี่ยมันคงเหมือนน็อตละมั้ง ตรงเนี้ยเป็นปล้อง พอโตลำเท่าแขนเนี่ยค่ะ เหมือนกับลำอ้อย เหมือนกับลำไผ่ซะด้วยซ้ำ อุ้ยได้กินแล้วนี่เป็นกำแรก กำแรกของปีนี้ ชอบกินค่ะ ต้มส้มอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ ปีที่แล้วกินไม่กี่ครั้ง เพราะไม่มีเวลาที่จะกิน แต่ชอบหัก ลำใหญ่ๆหักแล้วดังโป๊ะโป๊ะสนุกมากเลยอะ แล้วจะพาไปดูดงผักบุ้งเปรี้ยวที่เป็นดงเลยนะคะ เป็นดงพอ แก่มานะ เท่ากับป่าไผ่เลย จะเอาไปแกง จะไปใส่ต้มยำปลานิลมีต้มยำแล้วล่ะค่ะ ก็จะไปทำความสะอาดแล้วหั่นหั่นแล้วก็อุ่นน้ำให้เดือดทิ้งลงไปสักประมาณ1 นาทีปิดเตา ไม่งั้นมันจะเละ พอบานก็บานเร็วมากเลย ทิวลิป ผักกาดหวานมัน อร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ กินได้ทั้งใบแล้วก็ดอกและก้านดอกค่ะ โอ้กอนี้สวยมากค่ะ ไม่ใช่ผักกาดหูแมวนะคะ คนละแบบเลยไม่ใช่นะคะ ใบแล้วก็ดอกไม่เหมือน โอ้ยงามจังเลย นี่ ยังมีอีก อร่อยมากมันหวานหวานมันๆนะเป็นผักป่าที่อร่อยจริงๆ กอนี้สวยที่สุดค่ะ ส่วนกอนี้ไม่สวยเท่าไหร่ ไหนดูกอนี้สิ นี่ค่ะ นี่กอนี้ก็ไม่สวยเท่าไหร่ อยู่ปนกับผักลืมผัวแล้วก็แม่ไก่น้อย ยังมีอีกค่ะ ไหนลองดูสิ ลองดู กอเนี้ยสวยที่สุด ใบน่ากินมาก เนี่ย น่ากินจริงๆ โอ้ น่ากินมากเลยเนี่ย ไม่มีเวลาเก็บ งามจริงๆ ยังมีอีกค่ะ นี่ค่ะลักษณะ ใบนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ ดอกก็กำลังอร่อยค่ะ งามจังเลย ยังไม่มีเวลาเก็บ มันไม่ใช่ผักกาดหูแมวไม่ใช่นะคะ คนละแบบเลย คนละแบบ ขอให้ คาโนล่ากอเนี้ยออกดอกไม่ใช่ ออกลูกออกฝักนะ อย่ามีใครมาเก็บ อย่ามีใครมาถอนทิ้งเลย อุ้ยงามมากเลยค่ะ ดูสิ เก็บดีไหม โอ้ยโอ้ย จะเก็บด้วยค่ะ เก็บบ้าง จะได้ มีดอกไม่เยอะ เนี่ย ดูสิเนี่ย เก็บไปบ้าง เขาจะได้ มีเม็ดเยอะๆ โอ้ งามจังเลย ดูสิเนี่ยค่ะ ชอบมากมันอร่อย อร่อย ทุกปี ดอกแมกโนเลียต้นเนี้ย ดกมากๆเลยค่ะ ปีนี้โดนอากาศหนาวมาทำลาย ไม่มีดอกเลย มีอยู่เท่านี้ อากาศหนาวมาทำลายดอกเขาค่ะ แวะไปดูมะเขือเทศพันธุ์นี้ในตลาดฝรั่งข้างอพาร์ตเมนต์ชอบมากๆเลยค่ะ แต่ยังไม่เคยซื้อมาชิม เพราะว่าราคาแพงด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งกลัวมันจะมีรสหวานๆ เห็นมะเขือเทศลูกโตๆแบบนี้ หยักๆเหมือนฟักทองแบบเนี้ย นึกถึงเมื่อตอนเป็นเด็ก ทางบ้านเราจะมีมะเขือเทศแบบนี้เยอะมากค่ะ ใส่ส้มตำก็อร่อย ใส่ต้มส้มอร่อยอย่างที่เคยเล่าให้ฟัง ถุงมือเลอะเหงื่อ สีน่ากลัวเมื่อกี้ค่ะ แต่มะเขือเทศพันธุ์นี้ นี่ส่งจากแคนาดานะคะ มันน่าจะมีรสหวานเหมือนลูกใหญ่ๆที่เคยชิมมา เนื้อมันจะเป็นทรายๆ รสมันจะหวานไม่อร่อย ลูกนี้ดูสิ ลูกเบ้อเริ่มเลย เห็นทีไรค่ะต้องแวะไปดูเพราะว่ามันทำให้นึกถึงอดีต เมื่อตอนเป็นเด็ก บ้านเราปลูกเยอะเลยคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมต่อมาเขาไม่ปลูก เห็นทุกวันนี้เริ่มปลูกแต่ก็ไม่รู้ว่ารสชาติจะเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่าค่ะ ตลาดฝรั่งใกล้ๆอพาร์ตเมนต์มีอยู่ที่เดียวที่ขายมะเขือเทศพันธุ์นี้ นี่ฝั่งนี้ก็มี เขาเอามาวางแทบทุกอาทิตย์แต่ว่ารู้สึกขายออกยากเหมือนกันค่ะ ไปดูมะม่วง มะม่วงก็ยังแพงแพงนะคะ ทีนี้จะพาไปดูใบเขี้ยวสิงโต อันนี้เป็นเขี้ยวสิงโตเขียวเห็นไหมคะ Dandelion Green เมื่อก่อนจะมีสีแดงด้วย แล้วก็แวะมาดู Hen of the Wood เห็ดแม่ไก่ ก็ยังมีขาย วางขายมา 5 เดือนแล้ว แสดงว่าคนนิยมซื้อ แต่แพงนะคะ เห็ดแม่ไก่ออร์แกนิก น่าจะเป็นเห็ดแม่ไก่จากฟาร์ม เพราะว่าในป่าตอนนี้ไม่มีแล้ว แพงหยิบมือเดียวเกือบ 10 เหรียญ เขาขายตามน้ำหนัก ฝั่งนี้เป็นฝั่งออร์แกนิก ฝั่งแดนเดไลออนหรือเขี้ยวสิงโตเมื่อกี้ก็เป็นฝั่งผักออร์แกนิก ถึงได้บอกว่าเขี้ยวสิงโตเขาก็เก็บมาขายค่ะ เนี่ยแพ็คนี้สวยที่สุด 8 เหรียญ 80 เซนต์ ขายตามน้ำหนักค่ะ หัวนี้ก็ยังมีขาย หัวที่ว่าใบและดอกเป็นพิษ แต่หัวกินได้ค่ะ ตอนแรกตกใจว่า เอ๊ะ นี่อะไรที่ไหนได้ หัวผักกาด <laughs> หัวผักกาดค่ะ ส่วนนี้เป็นหัว celery หัวใหญ่มาก เห็นน้องบางคนเอาไปทำส้มตำแทนมะละกอ แต่ยังไม่เคยนะคะ นี่ก็ก้าน rhubarb ที่เป็นเปรี้ยวๆค่ะ ตลาดนี้คือตลาดฝรั่ง ทีนี้ก็จะมาดูอาหารแห้ง ผลไม้แห้งค่ะ สับปะรดจากไทย กล้วยจากแอฟริกาใต้ค่ะ จากแอฟริกาใต้นะนี่ กล้วยตาก นั่นนะคะ South Africa นี่สับปะรดแห้งจากไทย Product of Thailand ต้องปิดชื่อร้าน ไม่อยากให้เห็นชื่อร้านค่ะ กลัวจะผิดกฎ YouTube ก็เลยไม่กล้าให้เห็นชื่อร้าน ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งออร์แกนิกนะคะ เห็ดนางรมสีทองก็ยังมีขาย เป็นนางรมสีทองจากฟาร์ม สีซีดๆ สีไม่ค่อยจะสวย พริกฮาบาเนโรก็ยังมีขายทั้งปี ไม่เผ็ดเท่าไหร่ค่ะ ส่วนนี้ดูชายฟ์เหี่ยวแล้วทิ้งได้แล้วแพ็คนี้ กล้วยออร์แกนิกแพงค่ะ พาวละเหรียญ29 พาวหนึ่งนะคะ ไม่ใช่หวีหนึ่งนะ เขาขายตามน้ำหนัก พวกนี้นี่ที่แปลกใจ มันม่วงหัวเนี่ย มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำค่ะ ไม่เคยซื้อมาชิมดูสิ ผิวมันเหมือนมันสำปะหลัง เห็นไหมคะ ผิวมันต่างกันมากเลย อันนี้เป็นมันญี่ปุ่น แต่มันม่วงเมื่อกี้ไม่รู้ว่ามาจากไหนค่ะ ก็เดินดูไปเรื่อยๆ มะเขือเทศนี่ก็เปรี้ยวๆอมหวาน ใส่ส้มตำก็อร่อย บานเร็วมาก แค่วันเดียวไม่ได้ลงมา ไม่ได้เดินมาบานแล้ว มีฝักแล้วด้วย อ๋อไม่ใช่ฝักค่ะใบ ไม่ไหวค่ะ อากาศร้อนมาก อากาศร้อนๆ มันทำให้เดินได้ไม่ทน ดอกซากุระตรงนั้นร่วงเกือบหมดแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าไม่มีแล้ว มีแต่ใบ ก็ต้องรอปีหน้า ถึงจะออกดอกมาให้ได้ชมอีก แต่ยังมีซากุระพันธุ์กุหลาบ อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเริ่มบานแล้วค่ะ ดอกเหมย หรือดอกเหมยนะคะ แอปริคอตหรือเปล่าจำไม่ได้ กำลังจะบานสีชมพูสวยสวยค่ะ ส่วนดอกซากุระที่ว่าออกดอกสองครั้งเมื่อปีที่แล้ว นั่นก็กลีบร่วงเกือบหมด ตอนนี้ก็จะมีใบอ่อนๆ แล้วก็กลีบซากุระปนกันสวยด้วยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เก็บภาพมาฝาก ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ